ถือว่าฉันไหว้แล้วนะ อย่ามาตามตื้อฉันอีกได้ไหม เราสองคนก็หย่ากันได้2 ปีแล้ว ตอนนี้ฉันแต่งงานใหม่ มีสามีใหม่แล้ว ถ้าพี่ยังมาตามตื้อฉันแบบนี้สามีฉันเห็นเขาจะว่ายังไง
แต่พี่ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วจริงๆ ถึงได้มาหาเธอเนี่ย ตอนนี้พี่ก็ตกงาน ลูกดันเข้าโรงพยาบาลอีก อย่าว่าแต่ค่ารักษาเลย แค่เงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน พี่ก็ยังไม่มีเลยอ่ะ
พี่ก็ไปขอกับพ่อแม่พี่สิ พี่อย่าลืมนะ เราสองคนก็หย่ากันตั้งนานแล้ว เราไม่มีความสัมพันธ์ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันแล้ว
เหมยก็รู้ พ่อแม่พี่เป็นคนบ้านนอก อายุก็เยอะแล้ว แต่ละเดือนก็ไม่มีรายได้อะไร แม้แต่เพื่อนสนิทพี่ พี่ก็ไปยืมมาหมดแล้ว พี่ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วจริงๆ
แต่ว่าตอนนี้ฉันเองก็มีครอบครัวแล้ว ฉันเองก็มีภาระเหมือนกัน พี่จะมาขอให้ฉันช่วยแบบนี้ตลอดไม่ได้นะ ถ้าสามีฉันรู้ ฉันจะอธิบายเรื่องนี้กับเขายังไง
ถือว่าเห็นแก่ลูกเถอะนะ ช่วยพี่สักครั้ง ให้พี่ไว้เธอก็ได้
อ่ะ นี่ รีบเอาแล้วก็กลับไปซะ เดี๋ยวสามีฉันมาเห็นเข้ามันจะดูไม่ดี ฉันจะบอกอะไรให้นะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะช่วยพี่ คราวหลังไม่ต้องมาหาฉันอีกนะ รีบไปได้ละ อ้าวที่รักมาแล้วเหรอ ไปงั้นเราไปกันเถอะ
คุณ เขาเป็นแฟนเก่าของคุณใช่ไหม
ใช่ คุณเห็นแล้วเหรอ
คุณคงไม่ได้ไปเยี่ยมลูกคุณนานแล้วสินะ
ฉันไม่ได้ไปเยี่ยมลูก1 ปีกว่าแล้ว
ถึงแม้เขาจะเป็นแฟนเก่าของคุณแต่คุณอย่าลืมนะ ลูกเขาก็เป็นลูกในท้องของคุณ ถ้าคุณมีเวลาว่าง คุณก็ไปเยี่ยมหาลูกบ้างนะ ที่สำคัญนี่มันเป็นปัญหาที่พวกคุณสองคนก่อขึ้นมา อย่าให้เด็กน้อยดำๆต้องมารับกรรมที่พวกคุณสองคนก่อขึ้นมาเลย ตอนนี้ ลูกยังเด็ก สิ่งที่ลูกต้องการ คือความรักจากแม่ อ่ะ คุณเอาเงินนี้ไป แล้วก็ อย่าลืมซื้อเสื้อให้ลูกด้วยล่ะ อย่ายืนซื่อทำไมรีบเอาไปสิ
ขอบคุณนะ ฉันคิดว่าพี่จะว่าฉันอีกซะอีก
ในวันที่ผมเลือกที่จะอยู่กับคุณ ผมก็คิดดีแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ผม ก็จะยอมรับคุณให้ได้ อดีต เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่เราสามารถทำวันนี้และวันพรุ่งนี้ให้มันดีได้ ป่ะเราไปซื้อเสื้อผ้ากัน